สวัสดีจ้า แม่ลีโคราชจ้า วันนี้จะมาทำเมนูหัวปลีใส่ไข่ทอดให้กินนะจ้า
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชเด้อจ้า วันนี้พี่โยจะเป็นตากล้องเด้อจ้า เมนูทอดมันหัวปี
จ้า
มีอะไรเด้งแม่ส่วนผสม
อันนี้ก็ อันนี้ก็หัวปลีจ้ะเป็นอันดับแรกเด้อจ้าหั่นจ้าหัวปลีหั่นจ้า
นี่ แม่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วก็ใบมะกรูดเด้อจ้า
ใบมะกรูดหั่นจ้า
อันนี้พริกแกงจ้า แล้วก็มีไข่ด้วยจ้า นี่ไข่จ้า
จ้า
อ้าวอันนี้แล้วก็มีเลยแล้วก็อันนี้เครื่องผสมทีหลังนะจ้ะเนาะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงหลักของเมนูทอดมันหัวปีนะแม่เนาะ
จ้า
จ้าอ้าวเริ่มต้นเลยจ้าแม่
อันนี้เอานี่ลงก่อนเด้อจ้าพริกแกงปันนี่จ้า นี่จ้า อ้าวตอกไข่ลงไปนะจ้า
สูตรแม่ลีเลยเด้อจ้ะนี่
<laughs> สูตรแม่ลีจ้า สูตรแม่ลี อ้าว
ไม่รู้ว่าสูตร FC จะเหมือนกันไหมเด้อจ้า
<laughs> แล้วก็คนนี่แหละจ้านี่ ของแม่นี่ ตีไข่กับพริกเด้อจ้านี่เด้อ ให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวมันจะเป็นไอ้ก้อนนะจ้านี่นะเดี๋ยวพริกมันจะเป็นก้อนเองก็ตีให้มันนั่นจ้ะ ตีให้แป้งไอ้ให้ไอ้ไข่ก็พริกแกงมันเข้ากันจ้ะ ได้ที่เลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอา อันเครื่องปรุงนี่ลงได้จ้ะเด้อ ไม่ต้องอันนี้ก็รสดีเด้อจ้า อ้าว ไม่ต้องหมด เดี๋ยวจะเค็มไป อันนี้ก็ผงนัวนะคะ
ใส่ลงไปเลยจ้า
ใส่ลงไป
เดี๋ยวพี่โยจะนั่ง <laughs> เงียบๆเด้อจ้าคอย
<laughs> อันนี้ใบมะกรูดนะจ๊ะ
ให้ FC ได้ฟังสูตรเนาะ
ใส่ลงไป แล้วก็คนอีกเลยจ้า อ้าว อันนี้แป้งเด้อจ้ะเด้อ นี่
ใส่เยอะไหมแม่
ก็ประมาณก็แล้วแต่คนชอบใส่มากใส่น้อยนะจ๊ะ แต่แม่ก็ไม่ตวงสักทีดอกแม่ก็มีแต่กะเอาเลยเด้อจ้ะ อ้าว แล้วก็คนอีกเด้อจ้ะนี่เด้อ เดี๋ยวเอาน้ำปลานิดหน่อย
แป้งทอดกรอบมันบ่
แป้งทอดกรอบเด้อจ้ะเด้อ แป้งน่ะต้องเอาแป้งทอดกรอบจ้ะ นี่เราก็คนอีกจ้ะนี่
หอมกลิ่นใบมะกรูดเลยเด้อจ้านี่
นี่จ้ะ
แป้งต้องเป็นแป้งทอดกรอบใช่ไหมแม่
จ้า อ้าวคุณอันนี้วัตถุดิบตัวหลักจ้า
รักเลยเด้อจ้านี่หัวปีซอยเด้อจ้านี่
จ้า ใส่ไปเลยจ้า อ้าวคนอีกแล้วจ้าเนี่ยคนอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> สูตรแม่ลี่ก็คนตลอดเลยจ้า
อืม พอผสมกันแล้วกลิ่นหอมเลยเด้อจ้านี่หอมใบมะกรูดจ้า
ไม่รู้มีใครเคยทำกินไหมจ้ะไอ้ทอดมันหัวปลีเนี่ยนะจ้ะ แต่ถ้าเขตโคราชนี่บางทีเขาก็จะมีทำกันอยู่จ้ะทำกันอยู่ อันไข่นั่นก็แล้วแต่เองจะใส่เด้อจ้ะเด้อใส่มากใส่หน่อยก็แล้วแต่คนจะชอบใส่เนาะจ้ะเนาะ บางคนเขาก็ชอบใส่หลาย นี่ก็หัวปีหัวหนึ่งเลยจ้ะนี่
อ๋อกลิ่นหอมเลยเด้อนี่
โอ้แป้งนี่ต้องอาจจะหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวแม่เอาแป้งอีกเด้อจ้ะเพิ่มแป้งอีกเล็กน้อยคนดูเลยจ้ะแบบก็ไม่รู้ว่าเองจะใส่แป้งให้มันพอดีขนาดไหนต้องคนดูแล้วก็ กะดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ ว่ามันจะพอเอาได้ น่าจะได้ที่แต่นะนี่
อืม
อ้าวนี่
หอมเลยเด้อจ้านี่
อ้าวเดี๋ยวเตรียมไปทอดกันเนาะจ้ะเนาะ
นะจ้าเดี๋ยวไปรอดูวิธีการทอดของแม่ลีกันนะจ้าอันนี้ก็ส่วนผสมคลุกเข้ากันหมดแล้วนะ
เสร็จแต่คนไหนส่วนผสมเสร็จละจ้า มาเด้อที่นี่แม่ก็จะทอดเด้อเด้อจ้า
จ้านี่วิธีการทอดนะจ้านี่
อ้าว
นี่
ดังได้ยินไปถึงไหมเนาะเนี่ยเนาะ <laughs> วันนี้เมนู
<laughs>
หัวปี ทอดจ้า
อันที่จริงบางที่เขาจะใส่หมูสับก็ได้ใช่ไหมแม่
ทอดมัน ใช่ใช่บางทีเขาก็เอาหมูสับใส่ด้วยจ้ะ
นี่ก็จะวางเป็นก้อนเป็นก้อนไปนะจ๊ะ
จ้ะ
โอ้หอมเลยเด้อจ้านี่
แหมวันนี้ก็อยากชวนมากินด้วยกันนี่แกจ้ะ ได้ยินเสียงแม่ไม่ดอกจ้ะนี่นะฝนก็ตกดา
<laughs>
แม่ต้องแข่งกับเสียงฝนเลยเนาะจ้ะเนาะ อ้าวนี่แหละจ้ะนี่
นี่จ้า
อันนี้ก็นี่เด้อจ้ะเด้อนี่อู้ยเริ่มเหลืองแล้วจ้ะนี่
เริ่มเหลืองแล้วเด้อจ้านี่
อันไหนมันทอดก่อนเอียงเอาลงก่อนก็พลิกก่อนได้จ้ะ อันไหนลงก่อนก็พลิกก่อนเลย
นี่
นี่จ้ะ อุ้ยเหลืองงามแท้
โอ
เม้นูหัวปีทอดมันจ้า
อืม
อร่อยอีกแล้วสีมือแม่ล
<laughs>
ี
จ้าเดี๋ยวก็จะทอดไปเรื่อยๆนะจ้าเพราะว่าก็ยังเหลือเยอะนะจ้านี่ เดี๋ยวให้แม่ทอดไปเรื่อยๆนะจ้า
ได้เยอะเลยจ้ะนี่
วันนี้กับข้าวเมนูน่าจะเป็นเมนูทอดๆนะจ๊ะ
<laughs> วันนี้คือจะไม่มีพัก
<laughs> ฝนมันตกนะจ๊ะนี่ออกไปหาอะไรไม่ได้ด้วยนี่แม่ก็เก็บหัวปีมาไว้รอแล้วนะจ๊ะนี่
อันนี้คือจะซุกก่อนเท่าไหร่นี่จ้ะนี่
อันนี้สุกแล้วนะจ้า
นี่แหละจ้ะมันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้า
นี่นะจ้า ไปจ้าเดี๋ยวให้แม่ทอดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็ไปดูรอดูอีกเมนูหนึ่งแบบมีอะไรนะจ๊ะแม่แบบมี2เมนูด้วยจ้ะวันนี้ <laughs>
<laughs>
จ้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เนาะเผื่อแม่กำลังทอดมันหัวปีอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยก็จะมาทำไอ้น้ำพริกปลาผงรอกินกะทอดมันหัวปีนะจ๊ะมาจ้ะมาดูกันจ้า นี่เดี๋ยวจ้ะ อันนี้เป็นพริกปลาผงนะจ๊ะก็เป็นพริกป่นแล้วก็เอามาตำรวมกับปลาผงนะจ๊ะก็จะเรียกน้ำพริกปลาผงนะจ๊ะนี่เดี๋ยวพี่โยจะทำให้ดูนะจ๊ะว่าทำกันยังไงเนาะนี่แต่ว่าตอนนี้ก็คือตำไปเยอะแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวตอน ถ้ามีเวลาช่วงที่ว่าซื้อพริกก็ซื้อปลาผงมาเดี๋ยวก็จะเอามาตำให้ดูนะจ๊ะว่าตำผสมกันยังไงแต่ว่าตอนนี้ ที่พี่โยจะมาละลายเอาไว้กินแก้หัวปีก็อย่างนี้นะจ๊ะนี่ นี่จ้านี่ นี่เด้อจ้านี่หลังจากที่ว่าตำเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะหน้าตา อันนี้ก็จะเป็น ผงนัวด้วยจ้ะนี่ <laughs> นี่ใส่ไปนิดหน่อยจ้านี่ จ้ะ นี่ ก็ไม่มีส่วนผสมอะไรมากนะจ๊ะนี่ก็เป็นน้ำปลาจ้ะนี่ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะนี่ จ้ะ แล้วก็คนเลยจ้ะนี่ คนเลยจ้าคนคนคนเลยจ้านี่ ใส่น้ำปลาอีกนิดนะจ้ะนี่ นี่เลยจ้ะจะเป็นสูตรน้ำพริกปลาผงไว้กินกับผักไว้กินกับ ทอดมันหัวปีแมรี่นะจ๊ะนี่ ไปจ้ะเดี๋ยวเราก็รอกินข้าวพร้อมกันนะจ้า
นี่จ้า เมนู หัวปลีทอดมันจ้า
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าหนึ่งเมนูจ้า
เสร็จเรียบร้อยจ้าหนึ่งเมนู
เดี๋ยวไปดูเมนูที่สองกันเนาะนี่แม่ก็เจียวกระเทียมเหลืองแล้วเด้อจ้ะนี่อันนี้เมนูต่อไปอะไรแม่นี่
อ้าวนี่ได้จ้าอันนี้เห็ดจ้ามันเป็นมัน เห็ดใส่ไข่จ้า เห็ดยูคาจ้าใส่ไข่เด้อจ้าเด้ออันนี้
วันนี้น้องไปหามาได้อีกเด้อจ้ะนี่เฮ็ดยูคานี่ฝนมันตก
เดี๋ยวจะมาทอดไข่จ้า
โอ้
นี่เด้อจ้านี่ทอดกับไข่ก็ได้จ้า
พอดีน้องไปหามาฝนมันตกน้องไปหามาเมื่อเช้านะจ๊ะพอได้มาทอดกับไข่นะจ๊ะนี่ เอาจ้าเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าหลังจากสุกแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปกินข้าวพร้อมกันได้นะจ๊ะ ไปจ้า นี่นะจ้าเมนูทอดมันหัวปีแม่ลีนะจ้านี่ แล้วก็จะมีไข่เจียวใส่เห็ดยูคานะจ้านี่ เหมือนเดิมจ้านี่ผักเสียนดองยังไม่หมดนะจ้านี่ <laughs> แล้วก็น้ำพริกปลาผงจ้า นี่เด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันนะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
นะจ้าได้เวลากินข้าวอีกแล้วเดี๋ยวจ้า
นำแต่ FC กินข้าวอยู่นี่แหละเนาะจ้ะ
วันนี้ก็มี หลาน ชายนะจ๊ะหลานหน่อยจ้ะ เป็นหลานของน้องแนนด้วยจ้ะน้องแนนมี หลานแล้วด้วยจ้ะนี่ ลูกของลูกสาวคนโตจ้ะ แม่เขาก็ไปทำงานนะจ๊ะก็เลยมาเล่นกับยาย ชื่อน้องเติร์ดจ้ะนี่ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันด้วยจ้า
เด้อจ้ะนี่น้ำพริกนี่ แม่อยากกินของดองก็กินไม่ได้จักทีแล้วจ้ะนี่ไม่กล้ากินนี่หาดองได้จ้ะแต่กินไม่ได้ได้ปวดขาจ้ะก็เลยไม่กล้าหิวแค่นี้น่ะ ของชอบซะด้วย
นี่แหละจ้าวันนี้ก็เป็นสูตรเมนูทอดมันหัวปีของแม่ลีนะจ๊ะ ทำง่ายๆจะไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากจ้ะ แต่ว่าถ้าใครอยาก ใส่หมูสับอะไรอยู่ก็ได้นะแม่เนาะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวแต่จะชอบใจนะจ๊ะ
แต่ว่าพี่โยก็ใส่ไข่เอาด้วยจ้ะ
ยุคประหยัดก็เลยเอาไข่ก่อน แต่ก็อร่อยดีเด้อจ้ะลองทำกินดูเด้อจ้ะเด้อ
กินก้านน้ำพริกปลาผงยิ่งอร่อยด้วยจ้ะนี่
ใส่ยูคาเนี่ยก็อร่อยดอกเด้นี่นะ
ใส่ใบยี่ห้า
ใส่เฮ็ดยูคาแม่ก็พูดผิดอีกแก แล้ว FC จะไปว่าโอ๊ยแม่เอายูคามาทอดจะไข่ไว้อีกแก
อันนี้ไม่ใช่มุกนะจ๊ะ แม่พูดผิดจริงๆจ้ะ
โอ้ยแม่รีเอายูคามาทอดจะไข่ว่ะ เดี๋ยวจะไปรูดใบกันยายอีก เฮ็ดยูคาน่ะจ้ะ
เดี๋ยว FC จะไปหลูดใบยูคามาทอดขายจะไม่ใช่นะจ๊ะเป็นเฮ็ดยูคานะจ๊ะ ผักเทียนนี่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ กินได้เรื่อยๆจ้ะ เหมือนทำหน่อยแต่ว่ากินได้นานๆนะจ๊ะนี่
เอาไปอยากกินมา
แต่ต้องใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะถ้ามันเลี้ยงไม่ใส่ตู้เย็นน่ะจ้ะมันจะเปรี้ยวไวจ้ะ แต่ใส่ตู้เย็นน่ะมันจะกินได้นาน เพราะมันเป็นเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เลย
น้องเต้ยกินก้าอะไรลูก
<laughs> น้องเติร์ดแต่จะนั่งดู มาเที่ยวเล่นเลยติดฝนนี่กลับไม่ได้ อ้าวต้นกล้าเองมากินหัวปลียายอย่างนี้นี่นะโอ้เดี๋ยวจะเสียใจนะไม่ได้กินฝีมือนี่
เป็นมัดเหมือนสงใส่หลอด
นี่โอ้ยายก็ไม่ได้ดูเลย อร่อยดีเป็นนกเด่นนี่นะหัวปลีนี่ก็ เมนูหัวปลีนี่
มีวัตถุดิบหัวปีนะจ๊ะก็เลยเอาหัวปีมาทอดมันนะจ๊ะ
เดี๋ยว มันมีอยู่ในบ้านเองนะจ๊ะหามาทำกินกันไป ไม่ต้องไปซื้อเขา น้องแก้มอร่อยไหมลูกวันนี้ไม่เห็นบอกยายเลย อร่อยค่ะ
อร่อยเท่าไหน
อร่อยพี่โป้ จ้า น้องเติร์ดมากินสักครั้งเลยลูก หิวไหม โอ
นะกินได้ไหน
้ยมานอนมุอยู่
สงสัยอายกล่องด้วยจ้ะ หลานชายหน่อย ฉันมีตักไปไหนเหรอแม่ตอนนี้ก็น้องเติร์ด
ยาย
กินยายเหรอดิ
นี่ก็เป็นยายเดี๋ยวด้วยจ้ะไม่ใช่แค่ป้าเดี๋ยวด้วยจ้ะเป็นยายแล้ว หรือว่าหลายก็อาจจะเรียกตาก็ได้ด้วยจ้ะ แต่ก็เขาคาตัวเองไปก่อนเลยจ้ะว่าป้าไอ้ยายนะจ๊ะยายก็ป้าด้วยจ้ะไม่ใช่ตาก็ลุงด้วยจ้ะ แต่ว่าเวลานั้น หลานก็จะเรียก
ลุงสวน
ลุงทวดโอ้หลานบอกเรียกลุงทวดแล้ว
โอ้ลุงทวดแล้วเด้อจ้าลุงทวดแล้วเด้อจ้านี่ คนมากหลานก็จะเรียก ป้าโชคป้าโชคเด้อจ้าหลานน้อยนั่นก็เรียก ยายโชคยายโชคเด้อจ้า
โทรแป๊บเดียวต้นกล้าอิ่มแล้ว
อ้าว ต้นกล้าไปไม่บอกไม่กล่าวเลยนั่น
แก้วหนูอยู่นั่นแหละ
ป่าตักน้ำเทให้น้องแกลูก
มาเด้อจ้าบรรยากาศฝนตกดานเนาะ
ปลาเต้บูชานี่ก็อร่อยเด้
ถึงเขาไอ้ได้บรรยากาศเด้อจ้านี่ฝนตกอากาศก็เชิงเย็นหน่อยจ้ะไม่ร้อนมาก
ทำไม น้ำพริกอยู่ไหน
ทอดไข่ใส่เห็ดยูคาด้วยจ้า นี่ เนี่ยนี่ทอดไข่ใส่เห็ดยูคาด้วยจ้ะ มากินด้วยกันเด้อนี่
อุ้ยก็เมื่อจานแล้วนี่
<laughs>
อร่อยจริงๆแต่ทำ
จ้ะ น้ำพริกปลาผงด้วยจ้ะนี่ ฝนมันตกเดี๋ยวรู้อย่าถึงกัดนี่
ฝนตกอยู่ยังกลับไม่ได้ดอกลูกฝนตกนี่เดี๋ยวจะไม่สบาย
<laughs>
เดี๋ยวพ่อเอาลมมาเนาะ
เดี๋ยวพ่อกลางลมมาเนาะ
พ่อเอาลมมาหลับลูกแต่ตอนนี้ไม่ได้ดอกลูก ฝนตกเลย
รอพ่อก่อนแป๊บหนึ่งกินข้าวไหมคะ
ฝนไข่ดิ ดี
ฝนก็ตก2 วันติดแล้วเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าจักก็ถึงหน้าไหม
ถึง
ถึงอยู่แต่มันก็ไม่มีน้ำดอกจ้ะมันไม่ยังไม่มีขังนาเลยจ้ะ มันแค่จะพอเปียก
พอดีมันแรงมากนะจ๊ะพอตกมา ดินมันก็ไม่ได้เก็บน้ำนะจ๊ะมันก็ยังแห้งเหมือนเดิมนะจ๊ะ
นี่เดินไปทาง แกมาข้ามน้ำหนีน้องเถอะลูกแล้วน้องจะเดินไปทางโน้น
น้องจะไปหาพิกา
ไปหาพิกาเด้อ เดินดีๆลูก
แล้วลมให้นายดูหน่อย น้อง
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้านี่
กินไปเลยหนูเก่งหนูกินพริกเลยแต่ไม่เคยเผ็ดดอกพริกอันนี้ไม่เผ็ด
อยากจะชวนมากินด้วยกันทุกมื้อนั่นแหละจ้านี่น่ะแต่ว่าก็อยู่ไกลกันเนาะ
ใส่มะพร้าวอีกไหม
ก็ได้แต่ชวนแต่ว่าก็มากินด้วยกันก็ไม่ได้
รอ
ก็แม่ก็กินเผื่อแล้วเด้อนี่จ้าถ้ากินแล้วก็
รอรอ รอ
คิดว่าแม่กินเผื่อเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจะว่าอุ้ยทำไมท้องว่าไม่กินได้ทำไมท้องอืดๆอะไรเจ๊
เอาไข่ไหมคะ
เดี๋ยวนี่ก็จะแบ่งไปให้กับพ่อต้นกาด้วยนะจ๊ะนี่
โอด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  ฮะ
พ่อตุ่มกาพ่อก็ปวดขานั่นแหละจ้ะมาไม่ได้
อยากกบ
ก็มี FC ฝากถามถึงนะจ๊ะว่าพ่อต้นกาหรือว่าแฟนของ น้องแนนน่ะไปไหนก่อน น้องเคยนี่ก็ปวดขาด้วยจ้ะเดินไปไหนก็ลำบากนะจ๊ะก็เลยอยู่บ้านเวลาทำกับข้าวอะไรก็แบ่งไปให้นะจ๊ะ
รอขอเช็ค FC ก่อน
กำลังอร่อยเลยเด้อนี่นะ
โมกมา
อ๋อ
โมกมา
หมดพอดีได้จ้ะนี่
อ้าว
อันนี้สงสัยจะอร่อยเมนู ไข่ใส่เห็ดยูคาด้วยจ้ะนี่
ขาหมู
จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่โยด้วยจ้ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่โยนะจ๊ะ พี่โยก็รัก FC ทุกคนด้วยจ้า
ขอบคุณจ้
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
า
ะ
สวัสดีจ้า
ะ